สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกับคลิปการเปิดกาชา ฉลองครบรอบ 8 ปีของเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะไม่ใช่การพูดไประหว่างการเปิดเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นเหมือนลักษณะของการบ่นนะครับ ก็ตู้นี้ผมเสียหายไปหลายเพชรมากนะครับ ลองมาดูกันว่าเราจะไปจบที่เมาที่เท่าไหร่นะครับ มันแรกได้แค่แจ็คแดงตัวเดียวนะครับ ซึ่งก็โอเคนะสำหรับผมตอนที่เปิดก็รู้สึกว่ายังโอเค มีใบแดงใบหนึ่งนะครับ ส่วนมันที่2นี้ก็เงียบๆมาเลย ยกเว้นใบสุดท้ายที่เป็นใบแดง ซึ่งก็ตามนั้นอยู่แล้วนะได้มีฮอกกับเพโลนาซึ่งตัวนี้ผมก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ ได้ตัวเดียว เรทกาชาผมว่าจริงๆเหมือนมันขึ้นอยู่กับดวงมากกว่าเนาะ ใครที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเปิดหรือไม่เปิด ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครอยากเปิดเปิด ใครไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิดครับผม อันนี้เมาที่3นะครับ ได้บอลเคลซึ่งผมมีแล้ว มีใบแดงรับ1ใบเป็นแฟรงกี้ หมดกาชารอบนี้แฟรงกี้ผมเต็มเวล150ไปเลยครับผม ได้ไคโดมาอีกตัวหนึ่ง ดีนะครับ มาที่3นี่ก็ออก4ใบแดง 3ใบแดงครับ มาที่4ทะเลเงียบสนิทไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ผมได้ยิงมา2 part ไม่ได้คิง อันนี้เพิ่งได้คิงนะครับ ก็ผมยิงมาแล้ว2 part นะครับ ก็ยิงตู้แรกไปทั้งหมด10มันนะครับ แล้วก็ตู้ลูฟี่ใหม่ยิงไปอีก5เมานะครับ5 multi นะครับ ก็ได้ไคโด ได้เอสยามาโตะนะครับ แล้วก็ได้ลูฟี่มาจากตู้ของลูฟี่เอง แต่ตอนที่เป็นตู้ลูฟี่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็เลยเหลือแค่3สาว ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะยิงเล่นๆสัก10มันนะครับ แต่ยิ่งยิงยิ่งหัวร้อนนะครับ ใครจะเล่นเกมนี้อย่าหัวร้อนนะครับ นะครับ ยิ่งยิงยิ่งหัวร้อนครับ หัวร้อนกว่าหัวนี่ก็คือบัตรเครดิตนะครับ ร้อนชาเลยครับ เนาะ ก็เสียหายไปหลายนะครับ จะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ มีใบแดงรับมา1ใบ ได้ไคโดอีกแล้ว แล้วเป็นไคโดร่างเก่านะครับ แล้วก็มีฮอกเพโลนาอีกแล้วครับ ก็รุ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่รอทำเวล150เท่านั้นเองนะครับ ใบแดง1ใบ นะครับก็ผมก็ได้ใบแดงไม่ได้เยอะนะครับต่อมันตินะครับก็ได้บอลจังก็ค่อนข้างบ่อยนะครับ มันนี้ก็มีใบแดงใบเดียวอีกแล้วนะครับ เอาจริงๆถ้าถามผมเนาะ ว่า ผมคิดยังไงการเปิดกาชารอบนี้นะผมแนะนำว่า ถ้าคุณอยากได้ตัวดีๆนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีตัวละครน้อยนะครับ ก็ไปเปิดตู้แรกให้หนักๆหน่อย นะครับแต่ว่าพอได้ครบแล้วก็ค่อยมาแยกตู้ เนาะ แล้วก็ยิงกันพอประมาณ ผมได้โรเจอร์
とんでもねえ宝を。
นะจากตู้นี้ก็หลายตัวนะครับแต่ว่าผมก็มีอยู่แล้วเหมือนกัน นะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็ คงจะเลือกไปยิงตู้หนึ่งมากกว่า นะครับเผื่อได้ตัว limited ตัวอื่นๆซ้ำด้วย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมลองยิงไปแล้วเนี่ยถ้าผมสามารถกลับไปเลือกได้ใหม่ผมก็คง จะไปยิงตู้หนึ่งมากกว่ามันมีโอกาสออกตัวอื่นด้วยนะครับ โอซบตัวนี้ผมก็ลุ้งแล้วนะ แล้วก็ได้มาก็เวลก็เกือบเต็มแล้วเหมือนกันจากรอบนี้นะ สามสาวถ้าได้มา เอาไปทำอะไรได้ก็คิดว่าถ้าจะให้คุ้มจริงๆก็ควรยิงตั้งแต่ ก่อนที่ TM จะเริ่มนะครับแต่ว่าหลังจากที่ TM จบแล้วเนี่ย ผมก็มองว่าสามสาวไม่ได้ดูมีความจำเป็นอะไรมาก นะครับแม้แต่ตอนช่วง TM ที่มองว่ามันอวยสามสาวหนักๆหน่อยเนี่ยจริงๆก็ ยืมเพื่อนเอาก็ได้นะครับ ซึ่ง การตอบของผมในคลิปวันนี้เนี่ยการพูดของผมในคลิปนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า เป็นการพูดเฉพาะอีเวนท์ที่เราเห็นในปัจจุบันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย กาชา กิจกรรมถัดมาเนี่ยก็จะเป็นคริสนะแคลสนะครับซึ่ง ไม่มีสามสาวก็ไม่เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าผมลองจัดทีมดูแล้วนะครับด้วยตัวละครอื่นๆที่มีนะผมมีครบทั้ง3ตัว limited ของปีนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องใช้สามสาวก็ได้ นะครับ แต่ว่าถ้ามีสามสาว ก็อาจจะไม่ต้องยิงบาร์คริสนะ ของ หนวดขาวก็ได้นะครับ เพราะผมลองจัดทีมดูแล้วนะครับหนวดขาวเนี่ย
一丁やるか。
จะ ความสามารถก็คือจะมาลด ตัว ตัว ATK ดาวนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกันกับของสามสาว มีหรือไม่มีก็ได้ ถ้าไม่มีสามสาวก็ยิงเอา หนวดขาวตัวใหม่ก็ได้ เพราะหนวดขาวตัวใหม่เนี่ยก็เหมาะสำหรับ การคูณตั๋ว นะครับของกิจกรรมเหมือนกันนะซึ่งผมก็เปิดไปแล้วในกาชาที่แล้ว ย้อนไปดูได้นะครับ เพื่อที่จะเผื่อเป็น ยอดวิวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันที่เท่าไหร่แล้ว คุยเพลินลืมดูใบแดง1ใบ2ใบ3ใบ ถือว่าเยอะเนาะสำหรับมันนี้เนาะแต่ก็มาดูผลประกอบการกัน ใบที่4ครับ ได้ลูฟี่รอ ลูฟามิงโก้นะ ลูฟี่อีกแล้ว นะครับซึ่ง ก็ชูก้านะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าตอนนี้เกมเนี่ยเริ่มบีบบังคับคอนเทนต์นะครับให้ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยจำเป็น ไม่ใช่สิ เริ่มบีบบังคับคอนเทนต์ให้ตัวละคร ไปเฉพาะทางมากขึ้นนะครับ ไม่เหมือนตอนที่ยังมีกิจกรรมกราฟ challenge ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแกนวอยนะครับ แกนวอยนะครับซึ่งผมมองว่า เป็น กราฟ challenge แบบเก่า น่าจะยังมีความ ท้าทายในการจัดทีมมากกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเลือกตัวได้หลากหลาย นะครับ แต่พอมาเป็นกิจกรรมแกนวอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบังคับ ตัวให้ไปเฉพาะทางนิดหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ มีตัวไม่พร้อมเนี่ยก็เล่นไม่ได้เลยนะครับต่อให้มีตัว ครบตามที่มันควรจะเป็นครบในครบนี่ก็คืออาจจะต้อง ปลด limit level นะครับ level limit break ให้เต็มปลดกุญแจ ทองหรือกุญแจเงินขึ้นไปอีก นะครับซึ่งก็ค่อนข้างใช้ของเยอะเนาะ ไม่เหมือนตอนสมัยเล่นกราฟ challenge นะครับกราฟ challenge นี่จะปลดกุญแจทองบางตัวเรายังรู้สึกเสียดายเลยนะครับ อันนี้มันที่18แล้ว น้องก็ยังไม่มา มีแต่โรเจอร์มารัวๆโอเด้งเป็นอีกตัวที่ผมอยากได้นะครับแต่ว่าโอเด้งก็ไม่มาครับ ก็ บ่นนะครับเชิงบ่นเชิงให้ฟังนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูแค่เปิดตัวละครอย่างเดียวนะครับก็ ปิดเสียงเอาแล้วกันนะครับเบาเสียงผมก็ได้ครับแต่ถ้าใครอยากฟังเพลินๆก็เปิดเสียงผมไปด้วยก็ได้นะครับ แจ็ค คิงควีนนี่กระจายเลยครับ บาร์นี้เนาะ ทั้งที่บาร์แรกกับบาร์ที่2ที่ผมยิง คิงไม่ออกเลยนะครับ ชอปเปอร์นะครับ ชอปเปอร์ผมก็รุ้งแล้วนะ แต่ว่าก็ เวลยังไม่เต็ม150ก็เก็บไปเรื่อยๆได้นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบางทีมันถึงมี แอนิเมชันครบด้านหน้ามี cutscene ครบแต่ ในกาชาในตู้ก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนบางครั้งมันก็บอกอะไรเราไม่ได้นะอันนี้มาที่20นะครับใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดเนาะผมได้ครับ คิคุอิโชนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการได้คิคุอิโชจากตู้นี้นะ อ๋อแล้วก็ตู้นี้ ผมได้แค่คิคุอิโชตัวใหม่ นะครับ ดูไว้เป็น เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะว่าจะยิงแล้วจะเจออะไรกันบ้างนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นคนมาตู้นี้แบบสุดๆนะส่วนใหญ่เขาจะไปตู้หนึ่งกัน ซึ่งถ้าให้ผมมองตอนนี้ผมก็คิดว่า เหมือนที่ผมบอกครับระหว่างช่วงกลางคลิปว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็คงจะ ไปเปิดตู้หนึ่ง นะครับลุ้นตัวอื่นด้วยดีกว่านะครับ ใครที่ไปสุดตู้หนึ่งนะครับมาถ้าเบิงเอิญมาเจอคลิปนี้เนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างผลประกอบการของการไปสุดที่ตู้หนึ่งนะครับ อันนี้ผมอยู่ตู้5นะตู้5ตู้5ถ้ามองอีกมุมหนึ่งจริงๆเนี่ยผมตั้งใจเรื่องเติมแพ็คไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะเติมเท่าไหร่ แต่ที่มันผิดแผนก็คือผมกะว่าเติมไว้เยอะๆยิงให้ได้แล้วหยุดเก็บเพชรไว้ สำหรับกิจกรรมอื่น ไว้ตู้อื่นบาร์อื่นอีกนะครับแต่มันดันผิดแผน ถลุงสักเกลี้ยงครับที่ตู้นี้ เนาะ รองกลุ่ม อันนี้ทะเลเงียบแต่มี cutscene ใบแดง1ใบ2ใบ โรเจอร์นะครับ จริงๆไม่อยากได้โรเจอร์นะเหมือนที่บอกครับอยากได้โอเด้งด้วยนะครับ ฟูจิโทระก็มาบ่อยเหลือเกินนะครับช่วงหลังๆมานี่ มันที่26แล้วนะครับ ผมจะโดนตอนแรกก็ใจหายนะครับนึกว่าจะโดนการันตีอีกแล้วนะครับ บทจะมา มันก็มาครับชอปเปอร์น่าจะเป็นตัวที่2เนาะ หนวดขาวสีแดงตัวนี้ก็ อยากได้อยู่เพราะว่าเอาไว้ปลด เลเวลนะครับ หนวดขาวสีแดงนี่ปลดเลเวลเก่งขึ้นเยอะนะ อันนี้ดึงมันที่27บอกตรงๆครับว่าตอนที่ยิงอยู่เนี่ยก็คือทำใจไว้แล้วครับว่าโดน ว่ามีโอกาสโดนการันตีแน่ๆครับ แต่โชคดี นิดหนึ่ง นะแฟรงกี้ มาเต็มเต็มจนผมต้องขายนะครับแฟรงกี้ เกิน150ไปแล้วนะครับแฟรงกี้โชว์แฟรงกี้ ล่าง V1 นะครับ และก็เข้าสู่มันสุดท้ายของผมแล้วแอนิเมชันมา แต่ไม่มี cutscene นะครับ บทจะมามันก็มากันดื้อๆแบบนี้เลยครับผม ตู้ม สามสาวมาแล้ว
この衣装、こんな衣装。
นะครับรอไป28มันนะครับ กว่าจะมานะครับก็ขอจบการบ่นของผม ลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและดูจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมขอบคุณครับ